naiHua อรุณสวัสดิ์ครับ วันนี้เป็นวันที่2ที่ผมอยู่ระนอง วันนี้มีคิวจะไป เกาะค้างคาว ทางพี่ทีมงานที่ระนองก็บอกว่าเดี๋ยวเรามีเรือออกไป แต่ไม่ใช่เป็นเรือทัวร์ครับเป็นเรือเฉพาะกิจสำหรับ ทีมของพวกผมนะครับก่อนอื่นนะต้องมาทานอาหารก่อนที่นี่ครับ ฟาร์มเฮาส์ โรงแรมฟาร์มเฮาส์นะครับ ที่นี่อาหารสุดยอดมากครับแล้วก็สะอาดมีที่พักด้วยครับเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดู อีกทีหนึ่งตอนเย็นผมมาพักที่นี่
แรงนี่ไม่มีน้ำเนาะ ฝนตก
แล้ว
มีเฉพาะตอน
หน้าฝน
หน้าฝน
รู้แต่มันสูงเลย
ใช่ใช่
โอ้แต่วิวก็ใช้ได้นะ โรตีอร่อยที่สุดของระนองคือโรตี นิสลาครับ นี่ครับร้านเล็กนิดเดียวครับแต่ว่า คนเยอะมากแต่ว่าตรงที่นั่งก็จะอยู่อีกฝั่ง ฝั่งนู้นแต่ตรงนี้เป็นหน้าร้านเฉยๆเดี๋ยวเราจะทานเอ้ยเราจะซื้อขึ้นไปทานบนรถครับเพราะว่าคนเยอะ
อร่อยมากเขาบอก
กินแล้วเหรอ
ยัง
อ๋อ
อร่อยกรอบนอกนุ่มใน
ใครมาไม่ถูกหรือจะสอบถามเส้นทางนะครับก็จะมีเบอร์โทร 086 574 4324 นะครับ 086 574 4324 โทรมาถามได้หรือโทรมาสั่งก่อนล่วงหน้าได้ครับเพราะว่าคนเยอะมากนะครับผมบอกไว้ก่อนดูร้านเล็กๆนะครับนี่เป็นแค่จุดทัวร์ของเขาที่เขาทำนะครับแต่จุดที่กินนะอยู่ฝั่งนู้นอีกฝั่งหนึ่งเพราะนั้นเราต้องโทรมาสั่งก่อนจะดีมากครับ
ขายมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
ตั้งแต่ปี37 35
อ๋อ
ที่นี่คือสาขาดั้งเดิมแล้วก็มีอีกสาขาหนึ่งที่หน้าตลาด
ตลาดแล้วก็ที่ระนองข้างโรงพยาบาลนะ
ข้างโรงพยาบาลข้างโรงพยาบาลระนองอีกที่หนึ่ง มาที่ระนองบ่อยไหมครับ
มาบ่อยครับ
คนใต้ป่ะครับคนใต้ป่ะครับ
คนนค
คนนครไหนครับ
รราชสีมา
กึ่งสำเร็จรูป ถุงละ40 บาทนะครับเอาไปถึงก็ทอดได้เลย มีปอบพิสดารด้วย
เฮ้ยเปิดพิสดารมั้ง
พูดถึงกะปินี้ต้องกะปิระนอง อร่อยจริงแต่ว่าคือจะเป็นที่ไหนเจ้าไหนนั้นต้องอีกทีหนึ่งแต่ส่วนใหญ่ก็คือโฟกัสที่ระนอง อันนี้เป็นแบบกุ้งหยาบๆหน่อยครับ นะ70 บาทนะครับ กะปิพวกนี้เนี่ยใช้ทำน้ำพริกอร่อยครับใช้ทำแกงไม่ก็ได้ ทำน้ำพริกทำ แกงเลียงอะไรประมาณนี้ครับจะอร่อย อีกอย่างหนึ่งที่ขึ้นชื่อของระนองนะครับของฝากก็คือกาหยูส่วนระนองเรียก กายู นะครับ คนตรังเรียกหัวกรอก กรุงเทพเรียก เม็ดมะม่วงหิมพานต์โอ้โหกรุงเทพเรียกยาวมากเรียกยาวทำไมก็ไม่รู้ นี่ครับเมื่อกี้ผมพูดยังไม่ทันขาดคำว่ากะปิของระนองเนี่ยกะปิอร่อยมากพอดีมาเจอลูกค้าท่านหนึ่งครับ ชอบกินกะปิ นี่ครับซื้อกี่กระปุกครับนี่
สี่ครับ
ซื้อไปทำร้อย
คือตำน้ำพริกเนี่ย
เอาซื้อไปทำน้ำพริกถูกต้องครับกะปิต้องทำน้ำพริก
ครับผม
ถูกต้องมาก
ตำแกงก็ได้ครับ
นึกว่าเอาไปกินกับมะม่วงอะไรเงี้ยได้นะเอามา
อ๋อไม่ครับเอาให้แม่ครับผมคนรักแม่ครับ
อ๋อ โอ้แม่เบื่อเก่งไป <laughs> พวกสร้างภาพเนี่ย ครับตรงนี้เป็นท่าเรือบางเบนครับ เราจะขึ้นเรือที่นี่เพื่อไปเกาะค้างคาวครับ ตอนออกมาจากระนองเนี่ยแดดดีอากาศดี ตอนนี้ก็เริ่มครึ้มๆนิดหน่อย ครับอย่างนี้ก็ว่ากับข่าวดีย่อมคู่ข่าวไม่ดี เรามาถึงท่าเรือ แต่พอมาถึง เรือไม่ยอมออกครับ เรือบอกว่าเมื่อเช้าทะเลมันสงบ ก็เลย พากันมาถึงท่าเรือเลย <laughs> แต่พอมาถึงปั๊บอากาศมันเปลี่ยนครับโอ้โหระนองนี่สุดยอด นะครับ อากาศเปลี่ยน เรือบอกว่าอันตรายเกินไป ดูท่าทาง <laughs> วันนี้คงจะแห้วจริงๆกับเกาะค้างคาวครับ แต่ผมมันไม่ก็มีปัญหาครับผมขอให้ได้มา <laughs> ขอให้มาระนองก็พอคือจะได้เที่ยวหรือเปล่าไม่มีปัญหาอยู่แล้วถ้าเกิดใครจะมาเที่ยวระนองเนาะก็ พยายามดูช่วงนี้มันเป็นช่วง high season นะครับส่วนใหญ่ก็เที่ยวช่วง high season ที่มันอากาศดีๆอยู่แล้วเนาะแต่มีแต่ผมเนี่ย <laughs> ก็อาจจะเป็นช่วงที่ ตั้งแต่1 ตุลาเป็นต้นไปครับถ้าชัวร์ก็สัก10 ตุลาเป็นต้นไปนะอากาศดี เขา confirm ว่าอากาศดีแน่นอนครับมาแล้วไม่ผิดหวังในลงทะเลไม่เจอคลื่นเหมือนผมเหมือนเมื่อวานไม่เจอฝนเนาะ ลองดูครับแต่วันนี้เราเปลี่ยนโปรแกรมเราก็ลงทะเลไม่ได้ ออกไปเที่ยวในเมืองซะไม่มีอะไร ยากนี่นะ โรตีนิสลา
อร่อยไหม
อร่อย อร่อยอย่างแรง เรามาแวะดูการทำปลาเค็มแบบชาวระนองครับเป็นปลาเค็มที่ ไม่ได้ตากแดดนะครับ เป็นปลาที่ปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งปีเดียวมีปีละครั้งนะครับเขาจะจับปลามาแล้วก็เขาจะใช้ ฝังทรายครับ ฝังทรายพอถึงเวลาเอาขึ้นมา จะมาเป็นออกมาเป็นแบบนี้นี่ก็ซีลอย่างดีนะครับ ซีลอย่างดีเก็บในรถได้ ใส่รถได้ไม่มีกลิ่นเหม็นนะครับ ลองกันสดๆเลยครับ
และวิธีวางเกลือวิธี
ลองกันสดๆ
ปลานะ
วางปลา
นี่เป็น
ถ้าไม่พอง
นี่ทำให้
เนื้อหน่อย
เต็มที่ปลาจะเนื้อแข็งนี่คือ
หมดเลย
นี่
พองเต็มที่
สูตร 5วัน
อร่อย เนื้อมันนิ่มมากเลย
ผมโคกับป่าเลน
ต้องใส่หัวหอมหน่อย
โคกับป่าเลนเนี่ยเพราะว่าผมต้องนี่คือคิดที่จะทำมาเชื่อมโยง
เอาแล้ว นะ
พวกนี้ด้วย เพราะจริงๆป่าเลนเนี่ยมันค่อนข้างจะถ้าสมบูรณ์ปลา
อร่อยมากครับ
พวกนี้ก็จะเข้ามาในมาวางไข่
มันเป็นปลาที่แบบนี้มันมีเนื้อนุ่ม
ทีนี้ชาวบ้านก็จะได้จับปลาแล้วเอาไปขาย
มันออกรสเปรี้ยวๆแต่เปรี้ยวแล้วก็เค็มแต่มันเค็มโดยที่สามารถกินเปล่าได้
ให้คนเมือง
นะครับตอนนี้เราอยู่ที่ร้านอาหารเคียงเลครับเป็นอาหารชื่อดังของระนองครับเคยจากท่าเรือแกรนอันดามันมาเราจะเข้าไปชิมเมนูดังของที่นี่ครับก็คือยำกุ้งเคยนะครับ ครับไปดู จุดเด่นของร้านเคียงทะเลนะครับก็ เป็นร้านอาหารไทยที่อยู่ตรงกันข้ามกับ เกาะสองของพม่าครับนั่นไงเกาะที่เห็นนั่นคือเกาะสองครับ กลางคืนนึงเขาบอกว่าวิวจะสวยมากเพราะว่าเราจะเห็นวิวทางฝั่งพม่าเปิดไฟ นะครับแล้วก็ที่นั่งเราก็จะนั่งริมทะเลแบบนี้นะครับ แล้วที่นี่จะสมบูรณ์มากก็คือว่าทะเล กับทะเลที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ คือแหล่งหากุ้งเคยนะครับ แล้วก็เป็นแหล่งหากั้งตั๊กแตนนะครับ กุ้งนี่ เป็นหมื่นตัวเลยนะเนี่ย
ใช่ เยอะมากเกินหมื่นเกิน
เกินหมื่นแคลเซียม
กุ้งที่เขาหาแถวนี้แล้วก็ไปทำกะปิกะปิระนองที่ดังๆเนี่ยนะของอร่อยก็มาจาก ไอ้กุ้ง
กุ้งเคย
แต่ว่าตอนนี้ เรา ได้ทานกุ้งตัวนี้ทอดแบบกรอบ
กุ้งจากหมื่นตัวตอนนี้เหลือ200ตัว
ยำกุ้งเคยนี่มีเฉพาะที่นี่ที่เดียว
ครับผม
อันนี้คืออะไรเหรอคะ
อันนี้คือกล้วยหอมทอด
นี่คือเมนู กล้วยหอมทอด กล้วยหอมทอดทานคู่กับซอสพริกนะครับซอสพริกจะเป็นอย่างนี้
แจมมาก
นะครับสีชมพูเลยครับอร่อยมาก หน้าตาผมนี่เหมาะมากกับกินของพวกนี้
อย่าโรยให้ค่ะ
มันมีกี่ชนิดครับที่นำเข้ามาขาย
น่าจะ30
30 ชนิดเป็นเบียร์นอกหมดเลย อันนี้มันสตรอเบอรี่เบียร์โอ้โหเข้ากับหน้าตาผมมากเลย
ใช่ไหม อ๋อ ค่ะ
หน้าตาเราสตรอเบอรี่อยู่แล้วแหละ
สตรอเบอรี่หรือสตรอเบอรี่
<laughs> สตรอเบอรี่ครับ
หรือสตอดอง
สตรอเบอรี่ก็อร่อยนะ ดื่มแล้วนะผมแบบญี่ปุ่นไงทานแล้วนะครับ
อันนี้เขาบอกรสชาตินะดื่มแล้ว
อร่อยมากเลยพี่
ยัง
ยัง
นี่เล่นคณะไหนเนี่ย
ครับกล้วยหอม
ไม่หยอกเล่นเหมือนซอสพริกเลย
มันออกแนวไปทางเหมือนคล้ายๆไวน์นะ
อะไรครับมันมีผลไม้
ผลไม้แต่มันก็มีรสชาติเบียร์อยู่บ้าง ไม่บ้างเนี่ยมันมีเบียร์เลยแหละแต่ว่ามันหวานไปทางผลไม้เฮ้ยมองหน้าเรื่องเหรอของเดี๋ยวมีนี่มีเมนูยำถั่วพม่ามาด้วยนะครับ
มันเป็นอาหารพม่าเขาเรียกอะไรนะ
เลเพโต
เลเพโตนะครับมันเป็นถั่วที่พม่าเขาใช้ต้อนรับแขก
ชื่อนะครับ
เลเพโต
เลเปโต เลเปโตเลเปโต
จัดมา
แปลว่าคือมันใบชายำใบชา
ยำใบชานี่คือยำถั่วพม่า
มัน
เดี๋ยวลองชิมครับ
ไอตัวดำดำเนี่ยคือใบชา ใบชานี่เป็นใบชาดองหรือเปล่า
อันนี้คืออะไรคะเนี่ย
น้ำมัน
อ๋อเป็นชาหมัก
นี่
ประมาณพริกพม่า
ไม่ใช่พริกกะเหรี่ยงนะ
ผมว่าเหรอครับ ที่มันจะ
อ๋อนี่ถ้าเรากินเองนี่เราก็จะตักแยกออกมาใช่ไหม
ครับ
คือถ้าเกิดวิธีการกินดั้งเดิมก็ต้องผสมกันแบบนี้
ครับ
สลัดก็ง่ายเถอะ
แต่ว่าถ้าผสมมาจากในครัวมันจะดูไม่น่า
ยังไม่น่าครับ
เรามาดู
อ๋อ
นี่คือน้ำมัน
อันนี้เป็นน้ำอะไรครับ
น้ำมันพืชครับ
ให้มันเข้ากัน
อ๋อน้ำมันนะครับ
คือน้ำมันพืชอย่างเงี้ย
ครับ
น้ำมันพืช
กินน้ำมันพืชอย่างนี้เลย
แต่มันจะมีรสของมะนาวตัดครับมันก็เลยไม่หืน นี่ผมก็พอเรา หืนไม่ใช่หืน อันนี้เป็นที่พัก เคียงเลรีสอร์ทนะครับเมื่อกี้เราดูในโซนของส่วนร้านอาหารไปแล้วตอนนี้เรามาดูในโซนของที่พักนะครับ อันนี้เป็น2เตียงนะครับมีเป็น beachfront ก็คือเดินลงไปก็จะเจอทะเลก็คือทะเลที่ติดกับร้านอาหารนั่นแหละครับ ต่อคืนนะครับราคา590ทั้งปีนะครับไม่มีช่วงเทศกาล คือจะ510ตลอด ห้องน้ำกว้างมากครับแยกเป็นสัดส่วน อันนี้ผมถ่ายในห้องน้ำนะครับ กว้างมาก ตอนนี้5 โมง 5:30ครับ จะ6 โมงเย็นละ วันนี้ถึงแม้จะอาจจะไม่ได้ลงเกาะแต่ว่าผมก็ตระเวนมา ทั้งวันเหมือนกัน วันนี้มาพักที่ฟาร์มเฮาส์ โฮเทลครับของระนองอยู่หน้าการอำเภอระนองครับ ฟาร์มเฮาส์โฮเทล ระนองครับที่นี่อยู่ใจกลางเมืองเลยครับอยู่ใกล้ๆกับ ร้านอาหาร ทูบีระนองด้วยแล้วก็อยู่ ติดกับร้านอาหารของฟาร์มเฮาส์เองด้วยนะครับค่อนข้างจะสะดวกหน่อยเพราะว่าโซนที่เราจะออกไปหาอะไรกินกลางคืนเนี่ยจะอยู่ ถนนเส้นนี้หมดเลยนะครับเพราะถ้าเกิดพักที่นี่เนี่ย ก็สะดวกหน่อยนะครับไม่ต้องมีรถก็ได้ก็เดินไปหาอะไรกินได้เลยครับ
เซลล์ ที่โรงแรมแกรน เท่าไหร่แล้วเมื่อกี้600 ใช่ไหม ถ้ารวมอาหารเที่ยง900